นักเตะคนนี้น่าจะขายก็ได้นะครับ โอ้โห มีรายงานว่าแมนยูไม่น่าจะดึงกรีนวูดกลับมาที่หลุมผีปีศาจแดงนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Talk Sport ครับ บอกว่าแมนยูเนี่ยยังไม่มีแผนการนำตัวเมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งคนนี้กลับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดตอนนี้นะครับ กรีนวูดโดนส่งตัวไปอยู่กับเกตาเฟ่ใช้งานแบบยืมตัวในช่วงท้ายตลาดที่ผ่านมา และทำผลงานได้อย่างโดดเด่นจนตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรรวมถึงเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนานะครับ เราต้องบอกว่ากรีนวูดเนี่ยยิงไปแล้ว ห้า ประตูจาก สิบห้า เกมที่ลงสนาม และแม้ว่ากำลังฉายแววคืนฟอร์มเก่ง แต่ก็ยังจะต้องค้าแข้งในลีกสเปนต่อไป รายงานล่าสุดบอกว่าแมนยูไม่ได้พิจารณาถึงแผนการที่กรีนวูดจะกลับมาอยู่กับแมนยู ซึ่งน่าจะทำให้เจ้าตัวต้องการอยู่เกตาเฟ่ต่อไปครับ จะอยู่จนหมดสัญญาก่อนถูกขายให้สโมสรอื่นในช่วงซัมเมอร์หน้าก็ได้ ทั้งนี้กรีนวูดเนี่ยมีสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกับแมนยูจนถึงช่วงจบฤดูกาลหน้าทำให้หากแมนยูไม่ต้องการเก็บก็คงจะพร้อมขายตอนซัมเมอร์ทันทีนะครับ โอ้โห อนาคตไม่แน่นอนสำหรับเมสันกรีนวูดนะครับ แมนยูอาจจะปล่อยตัวก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วถ้าหากว่าไปกันไม่ได้เนี่ย แมนยูก็ไม่น่าจะเก็บไว้แล้วก็สโมสรอื่นนะตอนนี้เพ่งเล็งหลายทีม บาร์เซโลนา เรอัลมาดริดนะครับ แล้วก็อีกหลายๆสโมสรที่ลาลิกาสเปนแล้วก็เกาโชเซเรียอิตาลีครับ รวมถึงลีกเอิงฝรั่งเศสโอ้ที่อยากได้เมสันกรีนวูดเพราะว่าตอนนี้ครับฟอร์มร้อนแรงเป็นอย่างมากเลยครับ หลายทีมก็ส่งแมวมองมาจับตาฟอร์มของกรีนวูดอย่างต่อเนื่องนะ โอ้โห นั่นแหละครับ แล้วทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของไม้เขียวเมสันกรีนวูดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ จัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม โอ้โห จวดๆ